สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Top ไฟว์ Like Clip นะครับ วันนี้เราก็มีคลิป Top ไฟว์ มาให้คุณดูอีกเช่นเคยครับ ซึ่งคลิปที่ผมจะนำมาให้ทุกท่านรับชมวันนี้ เป็นคลิปของวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นคลิปอะไรครับ ขอบอกเลยนะครับว่ามีแต่เกมน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยครับ อยากรู้ใช่ไหมครับ ตามผมมาเลยครับ และแน่นอนครับกับอันดับ ห้า นะครับ กระทู้ของคุณเซสซอนนะครับ ในหัวข้อของ Monster Hero นะครับ อ่า ในคลิปนี้คุณเซสซอดได้ทำการเอามาเล่นให้ดูครับ ในส่วนของการจับ Monster Rare นะฮะ ซึ่งมีเวลาจำกัดที่จำกัดในการจับด้วยนะฮะ อืม และทุกอาทิตย์นี่ Monster จะถูกเปลี่ยนด้วยนะครับ ก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็สามารถติดตามชมกันได้ในกระทู้ของคุณเซสซอดได้เลยนะครับเนี่ยอันดับ สี่ ก็ต้องยกให้ของ Linkin Boy นะครับ The Order หนึ่งแปดแปดหก นะครับ โอ้ เป็นเกมที่ port ลง PlayStation โฟร์ นะครับ ซึ่งคุณภาพของกราฟิกนี่ต้องขอบอกได้เลยว่าเจ๋งมากครับ สวยงามจริงๆฮะ เสมือนจริง ประดุจเราเข้าไปเล่นอยู่ในเกมนั้นเลยนะครับ อื้อหือ ตัวในตัวเกมนี่จะเป็นคล้ายๆสงครามนะครับ เป็น เอฟ พี เอส บุคคลที่สามเนาะ อ่าแนวสไตล์จะออกยุค อ่า กึ่ง กึ่งอดีตนิดหน่อยนะครับ ก็ถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดตามได้ที่กระทู้ของคุณ Linkin Boy นะครับ ใน คอมเกมเมอร์ ดอท คอม นั่นเอง อันดับ สาม นะครับ ก็ต้องเป็น eSport News นะฮะ ในหัวข้อของ จี เอส แอล นะครับ แล้วก็ Inittree ที่จะเป็นการจัดงานแข่งนะฮะ ก็คือ จี เอส แอล นี่คือจะเผยบอกถึง อ่า แผน แผนผังของงานนะฮะ อ่า แล้วก็ใน Inittree ก็คือจะเป็นประกาศข่าวการจัดงาน อีลิมปิก นั่นเองนะครับ ก็คุณ นิวท็อป ก็ได้ประกาศข่าวเอาไว้นะฮะ รายงานเอาไว้เสร็จสรรพ ก็ถ้าสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บ ที จี พี แอล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับอันดับ สอง นะครับ แฟนๆ นารูโตะนี่คงจะยิ้มแฉ่งกันเลยครับ เพราะว่าพี่ไปเกิดนี่ทำ เอ่อ กระทู้ แล้วก็ทำคลิปออกมาได้ตรงใจผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ ในหัวข้อของนินจาโคโนฮะ ในการสมัครนินจาโหดเข้าทีมนั่นเอง ก็นินจาโหดก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็คือตัวละครที่อยู่ในเกม ใน เอ้ย ในการ์ตูนเรื่องนารูโตะนั่นเองนะครับ ก็สามารถนำออกมาใช้ร่วมปาร์ตี้กันได้นะครับ อื้อหือ ผ่านกันไปแล้วกับ สี่ อันดับใน Top ไฟว์ Like Clip นะครับ อยากรู้อันดับหนึ่งแล้วใช่ไหม ตามผมมาเลยครับ แล้วก็เข้าสู่อันดับหนึ่งนะครับ กับเกม Hello Hero นะครับ กระทู้นี้โพสต์โดยคุณ เอมี่ เอมี่ นะครับ ก็อ่าเป็นการเล่นให้ดูนะครับ ก็คือจะเป็นการรีวิวเกมเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าเป็นการเล่นในโหมด Tutorial ให้ชมเช่นกันนะฮะ ในตัวเกมก็จะเป็นเกมออกแนว อาร์ พี จี นะครับ ซึ่งมีความสะดวกในการเล่นครับ เพราะว่าตัวละครนี่จะวิ่งเข้าไปหา monster สู้ด้วยตัวเองเลยครับ แค่เรากดเข้าไปใน dungeon แค่นั้นเอง ส่วนท่านไหนที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถหาโหลดมาเล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะรับชมตัวคลิปก็เข้าไปดูคลิป แล้วก็ดูข้อมูลในกระทู้ได้ในเว็บ คอมเกมเมอร์ ดอท คอม นะครับ ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับ กับ Top ไฟว์ ประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของเราวันนี้นะฮะ ต่อไปวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้นจะเป็นคลิปของใครที่จะได้ที่จะโดน ติดตามกันได้ใน Top ไฟว์ Like Clip นะครับ สวัสดีครับ